แลกใจ
เย็นเตรกเย็นเตรกเย็นเตรก
ไม่
เป็นคนยังไงเนี่ย
มันมี
มันมีมันมีเดี๋ยว
โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเป็นลิเกเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้เลยครับ
อ่าวันนี้จะมาบอกกิจกรรมก็คือ วันนี้เราจะมีเกมให้ทุกคนเลยทีมว่างงานอ่าเป็นเกมทดสอบจิตใจว่าคิดกันในทางไหนโดยมันจะแบ่งเป็นสองทีมนะ
เดี๋ยวให้โอน้อยออกกัน
อ่าให้โอนออกกันแยกกันก่อน แล้วก็ทายคำกัน
กูไม่อยู่กับไอ้ภูแน่นอนเพราะกูแพ้บ่อย
แล้วมึงจะเสียใจ
เออใช่ไหม
ก่อนอื่นแยกฝั่งก่อนโอนออกก่อน
เอา
เอาน้อยเอาเอาน้อย
เอาแจ็คออกอะไร
ออกนำ
มึงออกอะไร
ดูสีตัวกูดิ อ้าวบูลลี่แล้วอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
เป็นลี่หรือบูลลี่
ชาวเน็ต
บูลลี่แล้ว
ชาวเน็ตยับแล้วอย่างงี้
คนไอ้นี่บูลลี่กู
ติดเทรนทวิตแล้ว
โอ้น้อยออก
มัฟ
เอาออกไปก่อนสองคน
โอ๊ยกูไม่อยากอยู่สองคนนี้เลย
เหลือใครบ้าง
มาเหลือ
เหลือสี่คนเหลือสี่คน
สี่คนโนโดมแม็กเกตโอ้น้อยออกออกออกโอ้น้อยออกอี
เนี่ยจบกูอยู่กับไอ้พวกขี้แพ้
แล้วกูมีตัวแบก มีเดอะแบกแล้ว
ไอ้กลับเลยมึงสองคนอ่ะแม่งเอ้ยเสียโดมไปแล้ว
อะไรว่าโนคิดว่าโนไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าว่า
ไม่เป็นไรกูนั่งเฉย
ไอ้เหี้ยมึงช่วยกันสิเนี่ยมึงเข้าใจยัง
ก่อนอื่นเราจะแจกอุปกรณ์ก่อน รับไป อ่า
คือ
อันเนี้ย
ได้
เอาไว้กดตอนที่รู้ว่าคำตอบควรจะตอบว่าอะไร อ่า ถ้ารู้ปุ๊บกดเลย แต่ว่ามีโอกาสที่แย่งกันตอบได้แต่ใครกดก่อน
ๆคือเราจะมีตัวแทนฝั่งไหมที่กด
อ่า แย่งกันตอบก็ได้ แย่งกันตอบก็ได้ แต่ว่าขอคน
รีบเลยรีบเลย
เฮ้ยอย่าโกงมากลาง
เป็นตัวแทนตัวแทน
อ่ะตัวแทนก็ได้ตัวแทนตัวแทน
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว่าระยะห่างให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี
อ่า
เฮ้ยโกงหรือเปล่าโกงหรือเปล่า
นี่นี่นี่ของกูนี่คืบหนึ่งของพวกมึงนี่นี่นี่อุ้ยแค่นี้เอง
ก็คือแบ่งคนแบ่งคนตอบ ถ้ารู้คำตอบ
กดเลย
กดเลย ใครกดก่อนคนนั้นได้ตอบก่อน
ไม่เราจะเราจะตอบอะไรกัน
คือแต่ละทีมอ่ะส่งคนมาหนึ่งคน
อ่าฮะ
เออ ให้แย่งกัน ใครจะตอบอ่ะให้กด เดี๋ยวจะให้แอลชู แล้วก็จะจับเวลา ก็คือกูจะชูปุ๊บหนึ่งสองสามปากเลยนะ
หนึ่งปากเลย
เออปากตรงนั้นเลย
เพราะว่าวันนี้มีมือแตกตั้งแต่
ก็เดี๋ยวให้เลือกตัวแทนมาทีมละหนึ่งคน ใครจะส่งใครก่อน
ใครมือวาว
ไอ้เกสฉลาดสุดในทีมกูแล้ว
มึง ดูแล้ว
เออ
ดูได้ไงวะ
เพราะมึงบ่อย
มึงนั่นแหละ
เฮ้ยไม่มึง
กูยังไม่เคยเล่น
ไป
ก็ไม่เคยเล่น
มึงลงสนาม
สั่นกระดิ่งเออ
ได้ได้
ออเดอร์
ไปดิ
กูอะ
เออ มึงลงสนามก่อน
แรก
ยัง
อ้าวก็บอกคำแรก
อะไรอ่ะ
นะ
คำแรก
ใครนึกออกหนึ่งสองสาม
อ้าว
เอาแม็กตอบแม็กตอบ
ดีๆ
ขอขอ
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
ขอเมียมี
เฮ้ยหมด
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยข้าม
ไม่ได้มีมีจะตอบไหม
ตอบป่ะ
มีตอบตอบ
ไปก่อนตอบไปก่อน
กด
ขอเสียตี
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อะไรอ่ะ ยากมากเลย
ตอบได้
มามา
พอเสียที
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยโดนมันไม่ได้ออกมาเล่นนะ
หนึ่งแต้ม
ข้อต่อไปนะ
ได้หรอ
สามสองหนึ่ง
ไปกด
ข้อต่อไป
โอ้เสียงดัง
ง่ายจังอันเนี้ยทำไมตอบง่ายจัง
มันง่าย
อ่ะถูก
มา
เอาถูกเหรอ
ถูกถูก
ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ใครกดเหรอ
กูก่อน
นี่ไง เมียพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่หว่า
เฮ้ยไม่ใช่
เสียงดี
เสียงดี ถูกต้องค่ะ
เมื่อกี้ตอบเรียนดีก็ถูกนะ
เออเรียนดีก็ได้นะ
เรียนดีก็ได้เมื่อกี้เรียนดีก็ได้
เอาอะไรก็ถูกอ่ะดิงั้นน่ะ
ใช่ใช่
ขอแค่ว่าไม่หยาบขอไม่หยาบ
อ๋อ
มันคำทดสอบจิตใจไงว่าจิตใจคุณดีพอ
ยังไม่
นี่เป็นไงเป็นไง
อะไรอ่ะในหัวแรกให้มันตอบไปก่อนมันตอบ
แลกใจ
ได้ได้
เก่งเก่งกูก็นั่งหน้าเลย
ไอ้เอกก็ต้องตอบแตก
ไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้โน่เออเออขอบคุณนะ
ข้อต่อไปหนึ่งสองสาม
ยัง
อ๋อ
ตอบไหม
ดีตอบคืออะไรอ่ะ
ตอบถูกต้อง
ดีตอบ
ใช่
อ๋อวันนี้มาเราดีตอบ โอ้โห
กูเห็นเป็น
ไอ้พวกคนจิตใจไม่บริสุทธิ์
ไม่ได้คิดเลยเลย
อันต่อไปนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เออ
ดีแตก
ดีอะไรนะ
ดีแตก
ดีแตกได้อยู่ได้นะ
ไม่ มัน
แอบมันไม่มีความหมายอ่ะ
เออแต่มันไม่
อีแอบด้วย
มีใครไหมมีใครไหม
ไม่ดีดีแตกอ่ะ
มึงขัดพวกเดียวกันทำไม มึงขัดพวกเดียวกันทำไม
แอบครับแอบครับ
สีแดงสีแดง
สีแดงได้สีแดงได้
สีแดงได้สีแดงได้
เขา
เฮ้ย
ฝั่งฝั่งฝั่งเขาไม่ไม่แบบ ไม่ไม่สรุปผลน่ะเขายังโต้แย้
เพื่อนผมนี่ขอขอ
กันเอง
challenge ครับ ขอ challenge
ดีแตกมันมีความหมายนะคะทุกคน
แปลว่าอะไรครับ
มันแปลว่าเวลาคนเราอ่ะที่แบบว่าเป็นแบบเคยอยู่ในกรอบ
ไปแล้วไปครับสีแดง
อ่ะถ้างั้นให้คะแนนฝั่งนี้เพราะว่ากดก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ไอโนมึงพวกเดียวกัน
เอ้ากูไม่รู้ความหมาย
โกงก็ได้แต่ว่าขอชนะ
เราเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วเว้ย
มองออก
ได้
โอ้โห
เออ
มึงตาย
เปล่ากูด่าอิงกูด่าอิง
ฉันผิดอะไร
ข้อต่อไปนะหนึ่ง สองสาม
ให้มันโชว์ก่อนนะ
เอารีบตอบสามสองหนึ่งบ้าน
ละวี
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
อะไรวะ ก้านหวี
ดามหวีดามหวีเหรอ
ตอบก้าน
ก้าน
เออ
ได้ได้ได้ มึงให้กูชูก่อนสิ
มึงนับเลยห้าสี่สามสองเลย
ก็คือเออแม่มึงนับดีกว่า
สองสาม
ยังไม่
อ๋อคอย
คายคายคายออกจากปาก
ได้ได้ได้ไม่กดเลยอ่ะแม่
อยู่ใกล้กับกู
เพื่อน
เดี๋ยวพูด
เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึงหลบให้เพื่อนกูเล่นมาดิไอโนมาดิ
ข้างหลังนั่งเงียบเลยข้างหลังนั่งเงียบเลย
ตอบแล้วในใจมันตอบแล้ว
เหลือจากสองคำสุดท้าย หลังจากจบคำสุดท้ายปุ๊บ เดี๋ยวเราจะรวมคะแนนแล้วเราจะบอกอีกทีหนึ่ง
แล้วมึงรวมได้ยังไงวะ
เหลือคำเดียวเพราะว่ามีคำสุดท้ายเป็นคำตัดสินเผื่อเสมอกัน
อ่าได้เลยได้เลย
ตอนนี้ฝั่งละ
ลืมด้วย
อ่ะไม่มีใครนับ กรรมการ
กูนับอยู่
ครับ
กูนับดูกองเทปได้เลยเจ็ดอันนี้สาม
ใช่ ใช่ถูก
ใช่ไหมถูก
ทำไม
พวกมึงโกงกู
แน่นอนแน่นอนโกงอยู่แล้ว
ไม่ได้แล้ว
โกงโกง
ถ้าคุณยังโกงแค่กติกาแค่เล็กๆแค่นี้คุณอยู่ในสังคมประชาธิปไตยไม่ได้
ไหน เขาสอนว่าโตไปไม่โกง ไม่เป็นไรกู
โกงตอนนี้เลย
รากฐานของการคอร์
เอ้ย
สองสามยก
ไม่ทัน
เย็นเตรกเย็นเตรกเย็นเตรกเจ็บแสบ
เพื่อน
มามาอันนี้เอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริงแล้ว
มึงคำถามสุดท้ายแล้วมึงเอาจริงเหรอ
จริงจริง
อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยคะแนนทั้งสองฝั่งตอนเนี้ยเท่ากันเลย
เอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
จริงแบบห้ากับห้าเลยตอนเนี้ย
What What the fuck
แต่ว่าเราจะมีข้อพิเศษให้อ่าเป็นข้อชี้ชะตา หนึ่งพัน คะแนนข้อนี้ ถ้าใครตอบถูกคนนั้นชนะเลย
กูไม่ได้พูด
อ่ะ
สมมติถ้ามึงบอกว่าพวกกูอ่ะเท่ากันใช่ไหมฝั่งละห้าข้อสุดท้ายไม่ต้องพันคะแนนก็ได้หนึ่งคะแนนก็จบ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยหลุด
เอามึงตอบ
ฝั่งแม็กตอบ
ห้า
เป็นดี
สี่เป็นดี
ไม่มันไม่
เย็นดีเย็นดี
ไม่เอาเย็น
ไม่
ไม่เอาเย็นดีเย็นดีไม่ใช่ความหมายที่ดี ความหมายเย็นดีไม่ดี เป็นดีคือการเป็นคนที่ดี
ไม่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 
มึงมึงไม่
ได้ยินเลย
อ่ะมึงเรื่องกูดีป่ะเป็นดี
ไม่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 
ไม่ดี อันนี้ไม่ดีเลย
ดีดีดี
ประมาณว่าเป็นดีอะแก
อ่ะแล้วมาดีเบตกันอ่ะมึงตอบต่อเลย
อ่ะอ่ะเห็นผี
เห็นผีอะไร เห็นผีผีเป็นสิ่งไม่ดี
เห็นผีเป็นคำที่เราพูดใช้ในชีวิตประจำวัน
มันไม่ดีไม่ดี
ดีไม่พูดคำ
อ่ะอ่ะนี่นี่เพื่อนกูยุติธรรมสุดอ่ะ เห็นผีใช่ปะ
เล่นหน้าด้วยพูดไม่ได้เล่นหน้าด้วย
ไอ้มึงอะเห็นผีแต่ทีมมึงอยู่ฝั่งนี้ไง
เออเป็นดีเป็นไงสมุด
กูถาม
สรุปก็เสมอกัน โอเคเทปนี้ไม่มีใครแพ้
ไม่ได้พูดเลยใจเย็น
ไม่ยอม เห็นผีชนะเห็นเห็น
ทำโทษทุกคน
อ่ะถ้าไม่ได้ก็เอาทำมือเรื่อยๆนะ
เจ็บดี
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้เกณฑ์กระซิบมาบอกว่า
เอาเป็นว่าในใบที่เขียนเฉลยอ่ะเขียนว่าอะไร
โอ้โห
ทายในนั้นดีกว่า
เย็นดี
อ่ะ
เห็นผีไง
เนี่ย
ดี
เย็นดี
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เด็กดี
โอ้โหไม่ได้ใกล้
เฮ้ยกูดีกูมีดีอะไรเหี้ยกูมีดีกูมีดีดีต่อท้าย
ใช่พวกกูมีดีเว้ย
ไม่ไม่
ก็ถูกขึ้น
มึงเกิดมา ยี่สิบปีเคยได้ยินคำว่าคนพูดคำว่าเป็นดีเลยนะ
เคยเคยพูดคำว่า
ไม่
ดี
ไม่
เป็นคนยังไงเนี่ย
มันมี
มันมีมันมีแต่คนเขาไม่พูดกัน
ไอ้บอยกูเป็นไงวะ เป็นดี
เออใช่ไหมแต่ว่าทีมนี้มีคำว่าดี
ถูกห้าสิบ
ใครใคร
มันมา ที่หลังอ่ะไม่
ใครดูคอมเมนต์นั่นเรื่องเป็นดีหรือ
ดูที่มันเฉลยไว้ ดูที่มันเฉลยไว้
มันก็ไม่มีใครตอบตอบถูกต้องเลยนะ
ดีไงดี
ไม่เกี่ยวมันที่หลัง
เป็น
เป็นดีมันไม่มีเห็นดียังว่าไม่อย่างเห็นดีงามอะไรเงี้ย
ไม่
อ่า
เออจะสรุป
อ่ะปล่อยถูกกันดีกว่ามา
เพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
เกนจี
ไอ้นี่ดีกว่า
เอาเกมนี้ก็เสมอแล้วนะครับเอาละครับ
โอ้น้อยออกเอาเอาสามคนออก
เอ็ม ซี
ทำโทษ
ไม่ตอบแต่แรกตอบแต่แรกก็ได้คะแนนละ
เอ็มซีอ่ะ
เออ มันก็คำที่ดีไง
ถ้า เอ็ม ซี ให้เลย
เออ
เจ็ตลี
เจ็ดเลย
เอ็ม ซี
คำไหมคำไหม
คำว่า
อันนี้คำสุดท้าย
เฮ้ยมือใกล้ไป
อันนี้คำสุดท้ายนะ
สองสาม
แม่มณีฮะ
อะไรแม่มณีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เอก
มันได้ ไม่
ไม่มีไม่เอกไม่มีไม่เอก
แล้วมันจะเป็นคำว่าอะไรวะ
เออ
นี่ไงแบมบี
อะไร
อะไรมันมี
บีไหน
โอ้ยโอ้ยตีไม่ได้แล้วอีกพันแหมดีแหมดีแหมดีขออีกไงแหม
มันต้องมีมองมาด้วย
นี่ก็วอมาไม่ใช่เหรอน่ะแหม
แรมปี
ได้
อ่าพี่โชคชนะครับผม
แต่ว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝ่ายชนะ
เฮ้ย
ไม่มึงไม่แพ้ตั้งแต่ห้าห้าแล้ว
ชนะก็ไปชนะอย่างเงี้ยชนะอย่างเงี้ย
ชัยชนะที่ได้มาเพราะความทุจริต
ไม่
ไม่ว่าเจริญกูพูดถึงใครพูดถึงใครเนี่ย
ทุกคนแบกทางให้เพื่อนผมพูดหน่อยครับ
คุณพูดถึงใครครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
แต่ทีมที่แพ้เรามีบทลงโ
เฮ้ยมันเฮ้ยแต่กูแอบรู้มาว่าบทลงโทษมีสามแบบใช่ปะโดนคนละแบบเลย
เฮ้ยโหคุณใช้สิทธิพิเศษในการรู้เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของกล้องอีกแล้ว
กูวางเหวยเลยถาม
ไม่ไม่ได้รู้เมื่อกี้กูเดินมาแล้วที่
คุณใช้เส้นสายคุณคือการทุจริตคอร์รัปชันแบบ
กรรมการไม่เป็นกลางกกตปะเนี่ย
มันใช้สว ตอนเนี้ยก็คือฝั่งโดมอะแพ้แล้ว แต่ว่าเราจะให้ฝั่งโดมเนี่ยเลือกบทลงโทษด้วยตัวเอง มันจะมีอยู่ทั้งสอง choice มี A กับ B ให้เลือกว่าจะเอาแบบไหน
มึงอย่าเรียกว่าเลือกเลยเรียกว่าสุ่ม
เรียกว่า
เรียกว่าสุ่ม
คนแพ้มีสิทธิ์เลือกอีกเหรอ
ให้เลือกให้เลือกให้เลือกอยู่
ประเทศเรามีทางเลือกเสมอ
เออ
และอีกข้างหนึ่งให้
คนแพ้ก็ต้องแพ้เว้ยมึงดูเดี๋ยวมึงดูไอ้สัส
อีกข้างหนึ่งให้อีกทีมนะ
เอายังไงครับกรรมการเอายังไงครับ อีกข้างนึงให้อีกทีมไหมครับเอายังไงดี
มันไม่มีดีเลยนะ
เออ
เอ้า
แล้วคนชนะโดนลงโทษด้วยเหรอ
ข้างหนึ่งคือ
อ่ะถ้าเขาขอเราจัดให้
เอ้ากูชนะทำไม
ถ้าเขาขอเราจัดให้
ที่
ไม่ต้องพูด
เลือกก่อน
ให้เลือกให้เลือกให้เลือกก่อน
เดี๋ยวทำไมแพ้แล้วเลือกก่อนวะ
อะไรวะ
ขวา
ไม่แต่ของกูเบ้ซ้ายกูเอาซ้าย
อ้าว
อะไรเบ้วะ
สายตาสายตา
อ๋อ
โอ้
แขนซ้าย
แต่คดี
มา
มาสลับกัน
อันนี้ก็ต้องแขนซ้ายอ่ะสิ
เอออันนี้ซ้าย
อันนี้ขวา
ไม่ไม่
อ่ะก็สรุปเลยก็คือฝั่ง
นี่คนละลูกนะ เพราะว่ามีสามลูกพอดี
อ้าวคดี
เอาฝั่งนี้ก็ต้องกินหมดดิ
เอาละมึงช่วยกันกินทั้งหมด
อันนี้ก็คือ
อันนี้คนละเม็ด
เทออกมาแล้วหารสามพร้อมกัน
ตายเถอะ
ให้กูกินสามลูกอ่ะ
ตายเถอะ
ฝั่งซ้ายไงเขาชนะเขามีสิทธิ์เลือก
เออ
เลือกคนละเม็ด
เอาเลยนะ
เม็ดเดียวพอ
สุ่มเลือกไม่ได้สุ่ม
ก็ต้อง
ยังไงก็สุ่ม
และนี่ก็คือสปอนเซอร์ของเราในเทปนี้ครับ
หมากอะไรอ่ะ
และคนที่จ่ายก็คือกู้
ผู้ใหญ่
มันคืออะไรครับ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 
ไอโดมมานั่งนี่เลย
คือเจลลี่เบลลี่บีบูโซซึ่งแพ็กเกจเนี้ยมันจะสุ่ม
เดียวกับไอ้นี่ป่ะไอไอเยลลี่แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
คล้ายๆกัน
อ่ะเอากดกดลง
ขอดูขวดหน่อยค่ะ
นี่มันจะสุ่ม อ่าเนี่ยแล้วมันมันมันจะสุ่ม สุ่มออกมาว่าเราจะได้
โอเค อันนี้สุดยอด
ลูกอมรสขี้มูก
สุดยอดเม็ด
ใช่มันจะมีระดับความเผ็ดอยู่
ต้องบอกว่าปกติที่เราเคยเจอมันจะเป็นมันจะแบ่งแบ่งเป็นแบบลูกอมขี้มูกลูกอมนู่นอมนี่แต่อันเนี้ยจะแบ่งตามระดับความเผ็ด
มีกี่ระดับบอกเขาไป อินเสิร์ตตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ห้าอัน
ยังดีนะยังดีนะที่จิ้มข้างล่างยังดีไม่จิ้มลงข้างบนด้วย
ตรงนี้
ไม่ต้องจิ้ม
กูขอก่อนแล้วกันกูขอก่อนได้ป่ะขอเผ็ดก่อนก่อนจะดื่มด่ำกับชัยชนะ
เออขอขอก่อนได้ปะ
อันนี้
ฝั่งซ้ายขอก่อน
อันนี้ของกู ไหมก็เห็นไหมเห็นไหม มันมันต้องทำยังไงนะ
น้องมึงต้องดึงขึ้นมาแล้วก็
วิธีวิธีขึ้นมาคืออย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยใช่ปะ
อ่า
แล้ว
อ่า
โต๊ะสี่เม็ดนี่คือของกูคนเดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
เออมันเออออกมาเท่าไหร่
ชนะ
เลย
เออได้หมดแหละหมดแหละ
อ้าวโอ้ยเต็มปากเต็มคำอร่อยไหมล่ะ
อยู่ในมือสี่เม็ด
ในมืออะไรครับเนี่ย
ของผมมีสี่เม็ด เม็ดแดงสองม่วงหนึ่งแล้วก็ส้มหนึ่ง
นับนะหนึ่ง
หนึ่งสองสามทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ
ให้โอกาสครั้งเดียว
อือ
ดู react ดู react หน้า react หน้า
เออ ผมผมเลยต้องลงมาแล้วต้องครบผมอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไปนะ
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เฮียขมขมจริง
คนต่อไปครับคนต่อไปครับกี่เม็ดก็กี่เม็ดก็เอานะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ไม่ดูสิ
เฮ้ยเขากดให้
เอ้ยไม่นับไม่นับเอากดเอง
ตัวจี
สองเมตร
ขอดูระดับก่อน
ขอน้ำกินหน่อยดิ
เดี๋ยวนะก่อนก่อนจะกินหันไปดูคนทางซ้ายมือก่อนทางซ้ายมือเป็นไง
มึงดูขนาดนกยังสะใจเลยอะ
กินพร้อมกัน
พร้อมกันเลยครับ
หนึ่งสองสาม อ่า
ยังไม่ได้เคี้ยว ไปนะไปนะ
อือหือ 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 พอเดี๋ยวละอ่า
ต้องสองเม็ดปะ
แล้วแต่ต้อง
ขึ้นขึ้นมากี่เม็ด
ดึงขึ้นมากี่เม็ดเอาตามนั้นเอาตามนั้นเลย อ่าเม็ดเดียวนะ มา เป็นไงบ้าง นิ่งเลยเหรอ
ปิดได้ได้เวลาแล้ว กระแทกแรง
แม่แกอย่ากินน้ำตรงนั้นนะลูก
เฮียตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ดรอไปสี่ ไอ้นานๆมันไหลลง ไม่ไหวไม่เผ็ดเกิน อ่ะโดนซะไอ้พวกแพ้
อ่าเต็มตัวโดน
ป่วยผูไม่ขาวไง
พร้อมนะพร้อมนะผู้แพ้นะผู้แพ้นะพร้อมนะหมดลูกนะสามสองหนึ่งไป
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย
โดนด้วยโดนด้วย
ไอ้ตั้งไหลลงคอ
ขอดูนะ
แต่กูว่ายังไงอ่ะ อันนี้ก็แรงกว่า
เออ
คนแพ้
น่าดู
น้อง
ตื่นเราไม่ตื่น
ภู
แค่เหมือนมะม่วงเปรี้ยวเอง
เอาเหรอซี่ซี่เอาไหม
เอาอีกไอ้เอาอีก
โอ้เปรี้ยวจังเลย
พอแล้วอะไรอ่ะกินแล้วไงตัวเอง
เอ้า
ก็แหละแพ้ไม่ไม่มีใครชนะเลยชนะเหมือนไม่ชนะ รู้สึกว่าอันนี้จะแรงกว่าด้วยเนี่ย
ไม่มันไม่ได้แรงที่อะไรหรอกเราอ่ะสี่เม็ดเลยไงเราอัดเต็มๆเลยสี่เม็ดอ่ะ
ก็เม็ดมันน่ากินนะนึกว่าหวานหวาน
นึกว่าเจลลี่บีน โดนไปเต็มๆสี่เม็ด
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเรามีเพจ Facebook กันนะครับ ว่างงานโปรดักชั่นไปกด ติดตามให้ด้วย ตรงนี้ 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 ตรงนี้
พอแล้ว พอแล้วไม่ต้องใส่อีเตอร์เลยสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับเจอกันครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมไปติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันครับ บาย